สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้กับน้องมากับน้องสาวแชตม
ไอ้กองซื้อตำบักฮุงมาแต่แสบคัก เอามาแม่กากเจียวจะไหม
พอแล้วครับกินเขาวน้ำกัน มาครับความกากเจียวนะครับผม
แซ่บคัก
จุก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 พี่น้อง
เทลงเลยล่ะ
นี่นะครับผมกากเจียวนะครับผม โตลอด
แล้วก็จะไปถามว่า
อืม
ทีมดีนี่มีใครบ้างหนึ่งสองสาม
เฮ้ยกินอยู่บ้าง
สองได้แล้วยังแบบได้แล้ว
แซ่บ
หยอกกันเล่นกันไม่ซีเรียสเลยนะไม่ทำการ เรื่องเสร็จแล้วก็จะมาหาบิวแบบ
เป็นไงครับ
กากเจียวแซ่บให้กรอบ
บ้างโค้ชวันนี้น้องบิวแนะนำตัว
กากเจียวทำมาจากอะไร
แบบใดได้
ทำมาจากหมู
อันนี้
กากเจียวพี่น้อง
กลยุทธ์ยังไงแผนการของเราสิแบบ โชว์ในวันที่19เป็นอะไรดูสิ
ไม่ไหวหรอกพี่ แต่บักฮุงกับเจ้าแซ่บค่ะ
ว่ากินหลายค่ะ
กินกับกากเจียว
เราจะเข้าเราจะเป็นตัวอย่างการซ้อมหมายถึงว่าแบบ หมายถึงว่า
หนูอยากไม่เห็นรูปมันหนูกลัวไม่เห็นรูปแบบนี้ที่การซ้อม
อืม ครับ
กับกากเจียว
ทำยังไง
ก่อนที่บิวให้ไปให้ซี่แกมไปคือสิ
อืม
อาจจะลองแม่พอใจแล้วผิดถูกตรงไหน
เพื่อ นี่ครับผมไปเรื่อยทั้งแบบใหญ่ๆได้เลยครับ 1 โล
คำแนะนำ จะเป็นหมอ
จักบาท
จากสมมติว่าให้เด็ก
199 บาทครับ
ปัง
ไอ้นี่ก็เป็นหมอลำซิ่ง
ไปได้ไปสนใจ
เดี๋ยวบ้าค่ะ
ทักครับเลยเพจโตเกียวมิวสิกครับผมโอ๊ย
เพจกล่องว่าอยู่กับว่าเนี่ยโอ้
เพจกล่องว่าอยู่
ย
เพจกล่องว่าอยู่โตเกียวมิวสิกนะ
อันนี้ซิหรือว่ามันสิมีแดนเซอร์สองคนที่ลองมาได้เนาะแบบ
พี่แกม
ว่าได้
ค่ะ
มาชิมดู
ไม่พิมพ์กากเจียวเลย
จะ
เป็นไง
ว่าแบบแบบแซวกันไป
โอ้
ค่ะกินกากเจียวกันนะ
สวัสดีครับยัง
คืออยู่ตลาดบอกคือตลาดอย่างก็บอกไปสิวิจารณ์ไป
โอ้ยจิ้มจำนั้นมันก็จิ้มเป็น
หมอลำซิ่งบอลลองโบราณนอนบ้างไงอย่าง
ใช่
อร่อยไหม
อร่อยค่ะมากินง่ายค่ะ
เหมือนอะไรเหมือน
เหมือนกินง่าย
ให้มัน
อีหยังคือเหมือนกินง่าย
อันนี้ของสินค้าของพี่ก้องเลยนี่ ที่เล่นก็ได้เนี่ย
ทำเองเลยนะ
เออ
สุดท้ายกับฝากติดตาม
ชิ้นใหญ่ๆบึ้มๆแบบนี้ค่ะพี่น้อง
นะครับผม
ทีมหนึ่งทีมเอใช่ไหม
ใครอยากนะครับผม
กดเลยสั่งซื้อเลย ทักไปเลยเพจกล่องว่าอยู่โตเกียวมิวสิกนะคะ
เพจกล่องว่าอยู่โตเกียวมิวสิกครับผม
ประมาณนี้
199ส่งฟรีทุกออเดอร์ครับผมบ๊ายบายครับผมมาเริ่มมากินพร้อมกันเด้อ
ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ชอปเปอร์ชอปเปอร์อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ชอปเปอร์ได้ใส่สร้อย แล้วก็มีของขวัญมากมายมีน้ำหอม มีช็อกโกแลตมีกล่องของขวัญอีกกล่องหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่าในกล่องคืออะไรยังไม่เปิดดูนะครับผมแล้วก็อันนี้ขอบคุณมัมอ้ำด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมัมมัมทุกคนเลย แล้วก็ มัมอ้ำซื้อจอง iPhone 16 Pro Max ให้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆจริง ๆ นะครับผม เหมือนแม่มาก <laughs> ก๊อปปี้วางครับผม <laughs> ก๊อปปี้วาง ขอบคุณดาวนะครับ ขอบคุณดาวด้วยนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มื้อนี้มานะครับผม ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจแหนมโพคินนะครับชอปเปอร์ฝากติดตามเพจแหนมโพคินด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นครั้งแรกที่ชอปเปอร์จะทำอะไรแบบจริงจังหมายถึงว่าจับเป็นชิ้นเป็นอันหมายถึงว่าในเรื่องของการค้าขายนะครับผมก็คืออยากเป็นพ่อค้านำนะครับผมกับฝากเนื้อฝากตัวพ่อค้าไม่นำในเด้อครับผม ดีใจกับน้องชอปเปอร์มากๆที่แม่ FC ที่น่ารัก แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือบอสบิ๊กค่ายโตเกียวที่ทำให้เรามีวันนี้รักษาความน่ารักใช่ครับ ก็คืออันนี้ก็ต้องขอบคุณบอสบิ๊กด้วยเหมือนกันนะครับ คือจริงๆต้องบอกเลยว่าถ้าบอสบิ๊กไม่เห็นศักยภาพในตัวผมในวันนั้น วันนี้ก็คงไม่มีชอปเปอร์ที่ชื่อว่าชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกนะครับผมก็ขอบคุณบอสมากๆนะครับผมที่ให้โอกาสชอปเปอร์ในวันนั้นนะครับ จนทำให้ชอปเปอร์มีวันนี้ แล้วก็แน่นอนครับผมเชื่อว่าคำพูดการกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะครับผมก็คือผมเชื่อว่าแม่ๆทุกคนแม่ๆ FC ที่ติดตามโตเกียว ถ้าได้เห็น performance บนเวที หรือว่าการแสดงบนเวที ถ้าได้เห็นชอปเปอร์ผมเชื่อว่าทุกคนสัมผัสได้ถึงความตั้งใจของชอปเปอร์และความเต็มที่บนเวทีของชอปเปอร์ในทุกๆเวทีนะครับ หวังว่าแม่ๆทุกคนจะสัมผัสและเห็นและมองเห็นถึงตรงนี้นะครับ คือชอปเปอร์ตั้งใจมากจริงๆ เวลาทุกการ on stage นะครับผมก็เพราะว่าอยากทำให้บอสรู้สึกภูมิใจที่เอาเลือกคุณมาไม่ผิด อยากให้บอสรู้สึกว่า เออฉันมันคุ้มค่ากับการที่เลือกฉันมาอะไรเงี้ยครับผมอะไรเงี้ยอยากให้บอสรู้สึกแบบนี้ เอ้ย ไม่ใช่แบบ อยากให้บอสรู้สึกว่า คุ้มค่ากับการที่ฉันเลือกเธอมาอะไรอย่างนี้นะครับผม พูดผิดนะครับขออภัยด้วย สวัสดีจ้า แม่น้องซูเปอร์ <laughs> ชอปเปอร์นะครับผมน่ารักน่ารักครับ พี่ปุ้ยบอกว่ารบกวนออกมา meeting ค่ะ <laughs> พี่ปุ้ยรอแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้แม่ๆก็คือขออนุญาตแม่ๆมามัมขออนุญาตมามัมเข้ามาไลฟ์สดก่อนนะครับ ก็เนื่องด้วยวันนี้เป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะครับผมเข้าเรื่องเลยนะครับผมใช่ครับน้องเต็มที่มันมากขอบคุณนะครับ เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของสินค้าของชอปเปอร์เองนะครับผมก็คือแต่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 นี่นะครับผมก็คือแหนมนะครับผมแหนมโพคิน รอบที่แล้วนะครับผมหลายๆคนมีใครมีแม่ๆคนไหนได้สั่งไปชิมบ้างแล้วครับผม มีใครได้สั่งแหนมผมครั้งรอบที่แล้วไปบ้างแล้วครับ มีใครเคยสั่งไปบ้าง วันนี้แม่สวยเป็นพิเศษ พี่ออย สวัสดีพี่ออยนะครับผม วันนั้นเจอที่ริมบึงแก่นนครน้องน่ารักมากๆ แม่ได้ถ่ายรูปกับชอปเปอร์ดูขอบคุณนะครับผม อันนี้เป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะครับผมของแหนมโพคินนะครับผมแหนมโพคินนะครับ ก็คือรอบที่แล้วที่ชอปเปอร์เปิดขายรับออเดอร์ไปนะครับผมก็คือการขนส่งอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะด้วยจากไม่เคยขายนะครับผมอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ประสบการณ์น้อยนะครับผมก็เลยว่าในหูก็เลยเรียนรู้จากครั้งที่แล้วนะครับผมก็คือการส่งมันจะคือเราเพิ่งรู้นะว่าแหนมมันจะแบบมันจะมีน้ำออกอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำให้กล่องมันเปียกแล้วก็มันทำให้ดูไม่น่ากินนะครับผมแต่จริงๆรสชาติแหนมมันอร่อยมาก แต่ครั้งนี้นะครับผมก็คือจัดเต็มนะครับผมในการที่เราเอามาซีลสุญญากาศออกไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันเก็บได้นานแล้วก็แหนมเป็นแหนมรสชาติที่เราควรจะได้รับประทานนะครับผมที่แซ่บๆนะครับผมนี่นะครับแอดมินอยู่ไหมครับแอดมินถ้าแอดมินอยู่รบกวนเม้นโปรโมชั่นหรือแบบราคาได้เผื่อแม่ๆบางคนอยากรู้ราคาว่าเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้จริงๆจะมีโลโก้ติดนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ปริ้นโลโก้มาเพราะว่าเป็นแบบมันเป็นกระทันหันนะครับผม ก็คือป้าอยู่กรุงเทพโรงงานป้าที่ทำอยู่ที่บ้านนะครับผมก็คือป้าเป็นคนทำนะครับอยู่กรุงเทพส่วนผมอยู่ขอนแก่น <laughs> ก็เลยอาจจะแบบว่าสื่อสารกันค่อนข้างแบบว่าอาจจะล่าช้านิดนึงอยากสั่งค่ะน้องชอปเปอร์สั่งทางไหน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจนี่นะครับแอดมินมาแล้วครับนี่นะครับผมสามารถทักไปที่เพจแหนมโพคินได้เลยนะครับผมเพจนี้นะครับผมเพจแหนมโพคินเดี๋ยวโชว์นะครับผมให้แม่กินน้ำอ่ะนี่นะครับผมแล้วก็จัดเตรียมจานนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเฮียว่าแล้วเนาะอันนี้เป็นแหนมนะครับ อันนี้แหนมอันนี้ไม่ได้ทอดนะครับคือกินดิบๆใช่ไหมเขาเรียกว่าดิบๆแล้วก็อันนี้เป็นไส้กรอกที่เราย่างอบใช่ไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราชิมก่อนเราชิมอะไรก่อนดีแม่เอาแหนมก่อนไหมมันจะได้รสชาติไม่นี่เลยนะครับ เป็นชิ้นแบบนี้เลยครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลยแหนมนะครับผมขออนุญาตชิมขออนุญาตป้อนคุณแม่
คำใหญ่จ้ะ
คำใหญ่ <laughs> หนึ่งสองสามมา
อืม
มีอร่อยไหมแม่เป็นไงบ้าง
อร่อย
จริงๆมีลูกโดดด้วยนะครับผมมีลูกโดดให้ด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตชิม
กำลังจะเปรี้ยว
นี่ผมกินคำนี้เลยนี่คำเท่านี้เลย
ทำเมื่อไหร่เมื่อวาน
เมื่อวาน อือหือ อือหือ